สวัสดีพบกับอวี๋งงเต็กเนาะคนเก่าคนเดิมมัน,นกาศชิพภาพี่น้องมากเกลือเป็ดเนาะเดี๋ยวไปเบ่งเป็ดอยู่หอกกันเกือเเนะอเือแล้วเลยเนาะตอนเกืือแล้วปุ้ยพี่จับกล่อง่ะเป็ดเนี่ยออกกปเลยเนาะยังเหลือเท่านี้แหละ เดี ok, no? life, ๋ยวน้อยหน่อยบรรยากาศยำเสาหนาวไล้ยพี่น้องนี่มันลูกเป็ดหน่อยสองโตยังไงคะ่เป็นไรครับกปติดตามไหมเนะกดซับสไคร์นี่ยเป็นกำลังใจขอขอบใจ